สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาสเปนนะครับ มีน้องๆหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าพี่ทำเสียงตอนสังหารศัตรูยังไง
Asesinato doble.
หรือว่าเสียงตอนเราดาวนะครับ เสียงในเกมอะนะ ว่าทำไมเสียงพี่ถึงเป็นแบบนั้นนะ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงหัวข้อภาษานะเนี่ยนะ หัวข้อภาษานะครับ กดปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาสเปนนะครับ นี่เลย แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ตกลง หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการรีเกม 1 ครั้ง พอเรารีเกมเสร็จนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตรงหัวข้อที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือไอ้วงกลมที่เป็นรูปก้อนเมฆนะครับ กด 3 ขีด เลื่อนลงมาหัวข้อด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็กดตรงรูปถังขยะ 1 ครั้ง แล้วก็กดติ๊กถูกที่หัวข้อไมโครโฟนนะครับ รูปไมโครโฟนนะ แล้วก็กดสีเหลืองนะครับ แล้วก็ confirm แล้วก็ให้เรากดหัวข้อสีขาวนะครับ ปุ่มซ้ายนะครับปึ๊บ แล้วก็กดโหลดนะครับ แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงนะครับว่าเสียงในเกมจะเป็นยังไงนะครับ
Asesinato doble. Asesinato triple. Asesinato cuádruple. Dominando. Imparable. Revolución. Racha de asesinatos. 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 Racha de asesinatos.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าเสียงสเปนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็มาสอนให้แล้วนะครับนะก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย